ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบคริสตัลพาเลซสล็อต rotation จัดเต็มส่งเอนโดเจ้าหนูริโอลุยคาราบาวคัพรอบ 4 อาร์เนอร์ สล็อตเตรียม rotation นักเตะลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลซศึกคาราบาวคัพรอบ 4 คืนวันพุธนี้ หลังฟอร์มตกแพ้ 4 นัดติดในลีก เกมนี้เอนโด comeback ยืนเซนเตอร์คู่โกเมส พร้อมเปิดโอกาสให้เจ้าหนูริโอล่าตะข่ายร่วมเคียซ่าและซาลาห์หลังประสบกับความพ่ายแพ้ในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก 4 นัดติดต่อกันอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะหันมาคุมทีมลงเล่นเกมคาราบาวคัพรอบ 4 โดยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในวันพุธนี้ พูดถึงคริสตัลพาเลซแฟนบอลหงแดงคงจำได้ดีว่านี่คือทีมแรกที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในซีซั่นนี้จากการทำศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์คด้วยสกอร์ 2-1 และนับจากนั้นมาก็เป็นจุดเริ่มต้นผลงานที่ตกต่ำของเรดแมชชีนเนื่องจากสโมสรดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์เริ่มคุ้นชินกับคำว่าปราชัยมากขึ้นทุกทีอย่างไรก็ดีในเมื่อมีโอกาสชำระแค้นอินทรีผงาดฟ้าเชื่อเหลือเกินว่าเครื่องจักรสีแดงจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปแม้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่สล็อตจะมีการ rotation ทีมหลายจุดเพื่อให้ความสำคัญกับเกมพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกมากกว่า ผู้รักษาประตูเฟดดี้วูดแมนไม่ใช่ความผิดของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ที่นับตั้งแต่ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนอาริซอนที่ได้รับบาดเจ็บนายทวารทีมชาติจอร์เจียจะยังเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวเนื่องจากแผงหลังของทีมมีช่องโหว่ให้ฝ่ายตรงข้ามสอยตาข่ายถึงกระนั้นในเมื่อมือกาวทีมชาติบราซิลยังไม่หายเจ็บสล็อตจึงไม่สามารถเสียผู้รักษาประตูมือ2เพิ่มได้อีกรายฉะนั้นเกมที่มีความสำคัญน้อยลงไปแบบนี้จะเปิดทางให้วูดแมนได้โชว์ฝีมือ กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์โจโกเมส วาตารุเอนโด แอนดูโรเบอร์สัน ตำแหน่งแบ็คขวาสล็อตไม่มีทางเลือกมากนักเนื่องจากเจเรมี่ฟริมปงบาดเจ็บจึงเชื่อแน่ว่าแบรดลีย์จะได้ออกสตาร์ทเช่นเดียวกับโรเบิร์ตสันแบ็คซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์เนื่องจากมิลอส เคอร์เคสโดนโจมตีหนักเรื่องฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่กุนซือดัตจึงน่าจะงดใช้งานสตาร์ทีมชาติฮังการีในเกมนี้เพื่อลดความกดดันให้กับนักเตะสำหรับ2เซนเตอร์ฮาล์ฟเอนโดกับโกเมสที่ฟิตสมบูรณ์แล้วจะได้ทำหน้าที่ร่วมกันเพื่อเปิดทางให้เฟอร์กิลฟาน ไดค์กับอิบราฮิมาโกนาเต้ได้พักแข้งพักขาบ้าง กองกลางเทไนโอนี่ฟอเรนเวียสอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์เกมนี้สล็อตน่าจะพักการใช้งานโดมินิกโซโบสไลกองกลางตัวสำคัญรวมทั้งเคอร์ติสโจนที่ล้มเจ็บเพิ่มไปอีกรายอย่างไรก็ดีเวียสจะได้โอกาสใช้เกมนี้สำแดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาโดยมีดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาและเด็กปั้นวัย 18 ปีได้ออกสตาร์ท กองหน้าริโอเอ็นกูโมฮาเฟเดริโกเคียซาโมซาลาสำหรับแผง3หัวหอกเกมนี้ลิเวอร์พูลจะมีการ rotation เช่นกันเนื่องจากสล็อตน่าจะเก็บอูโกเอกิติเก้กับโคดี้กักโป2 key man ไปพักขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักมีปัญหาทางด้านสภาพความฟิตสำหรับซาร่าแม้จะมีฟอร์มที่ย่ำแย่แต่เกมนี้เขาจะได้ลงบู๊เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาโดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์จะได้ประสานงานกับเคียซ่าและเจ้าหนูเอ็นกูโมฮาวัย 17 ปี เทียวสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเฟเดริโก เคียซ่าน่าจะรับโอกาสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมที่จะพบกับคริสตัลพาเลซในคาราบาวคัพในค่ำคืนนี้ โดยแฟนๆหลายคนอยากเห็นอาร์เนอร์ส่งเคียซ่าลงเล่นบ่อยขึ้นและให้โอกาสแก่เขามากยิ่งขึ้นในเวลานี้ ไม่แน่ใจว่าเคียซ่าจะเล่นได้ดีแค่ไหน แต่ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแล้ว และทุกครั้งที่เขาลงเล่น เขาเองก็มักที่จะทำผลงานได้ดีเสมอ แต่คงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่จะปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยในประเทศ การเลือกผู้เล่นของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็น่าสนใจเช่นกัน เนื่องจากการที่คริสตัลพาเลซเล่นในยุโรปฤดูกาลนี้ ผมคาดว่าผู้จัดการทีมชาวออสเตรียคนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเช่นกัน อลิซอน เบเกอร์ใกล้ที่จะ comeback แล้วสินะ อลิซอนโพสต์ภาพของตัวเองกำลังทำงานหนักอยู่ในยิม ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยทีเดียวที่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาในเร็วๆนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์เปิดเผยว่าเขาเตรียมจะทำการจัดทีมลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดสำหรับเกมกับคริสตัลพาเลซในคาราบาวคัพในค่ำคืนนี้ แน่นอนว่าเราเคยเจอกับพาเลซในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาแล้ว และผลการแข่งขันในครั้งนั้นไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ ต้องยกเครดิตให้กับพาเลซด้วยสำหรับเรื่องนี้ ประตูชัยของพวกเขามาในช่วงท้ายเกมหลังจากที่เราตีเสมอได้ หลังจากครึ่งแรกที่ยากลำบาก ดังนั้นเราควรตระหนักถึงไม่เพียงแต่ปัญหาที่พวกเขาสามารถก่อขึ้นได้ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการเล่นของพวกเขาจนถึงนาทีสุดท้ายด้วย ในขณะที่เรากำลังพูดคุยกันเรื่องนี้ ผมยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย เกี่ยวกับการเลือกผู้เล่นในทีมที่จะใช้ในเกมนี้จำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมและตรวจสอบความพร้อมให้แน่ใจว่าใครเหมาะสมและพร้อมมากที่สุด แต่ผู้เล่นที่เราใช้ต้องพร้อมสำหรับการแข่งขันกับทีมอย่างพาเลซเท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันอนาคตของอาร์เนอร์กับสโมสรลิเวอร์พูลยังมั่นคงอย่างมาก แม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือออกมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการปลดอาร์เนอร์ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม แต่จากที่ได้รับรู้มาจากแหล่งข่าววงในภายในสโมสรนั้นเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และเหล่าทีมผู้บริหารในระดับสูงยังคงเชื่อมั่น และไว้วางใจในตัวของอาร์เนอร์เป็นอย่างมาก และเชื่อว่าเขาจะเป็นคนที่นำพาสโมสรกลับไปอยู่ในเส้นทางที่ควรจะอยู่ได้อีกครั้ง ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกโรงปกป้องเฟอร์กิล ฟานไดค์หลังโดนเวย์น รูนี่วิจารณ์ยับ ชี้ผลงานที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลไม่ใช่ความผิดของกัปตันเพียงคนเดียว แต่เป็นปัญหาของทั้งทีม วิกฤตของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยังคงดำเนินต่อไป หลังแพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทีมแพ้ถึง 5 จาก 6 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ และหล่นไปอยู่อันดับ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลถึง 7 คะแนน จากเหตุดังกล่าวทำให้เวย์น รูนี่อดีตดาวยิงแมนยูไนเต็ดออกมาวิจารณ์ผลงานและภาวะผู้นำของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์โดยมองว่าทั้งคู่ไม่แสดงความเป็นผู้นำมากพอในช่วงที่ทีมกำลังตกต่ำ รูนี่กล่าวว่าผมมองว่าภาษากายของพวกเขามันไม่เหมือนเดิมทั้งฟาน ไดค์และซาลาห์คือ2คนที่ต้องเป็นแบบอย่างให้ทีมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็ไม่มั่นใจซึ่งมันส่งผลต่อทุกคนในสนามอย่างไรก็ตามล่าสุดลิโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เห็นด้วยกับการโยนความผิดทั้งหมดให้กัปตันลิเวอร์พูลโดยออกมาปกป้องฟาน ไดค์ว่าไม่ควรเป็นแพะรับบาปเพียงคนเดียว เฟอร์ดินานด์กล่าวว่านี่ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวเวลาทีมแพ้กัปตันจะโดนเพ่งเล็งก่อนเสมอแต่มันเป็นเรื่องของทั้งทีมลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์เพราะฟาน ไดค์หรือซาลาห์คนเดียวแต่เพราะพวกเขาเคยเป็นทีมที่ดีที่สุดทั้งระบบ ตอนนี้ไม่มีใครเล่นได้ตามมาตรฐานเดิมทั้งแมค อัลลิสเตอร์หรือกราเฟนแบร์กที่เคยถูกยกย่องว่าคือสุดยอดมิดฟิลด์ของโลกเมื่อปีก่อนก็เล่นตกไปหมดมันไม่ใช่แค่เรื่องของสองคนนี้แน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลจะมีคิวลงเตะคาราบาวคัพกับคริสตัลพาเลซกลางสัปดาห์นี้ก่อนกลับสู่ศึกพรีเมียร์ลีกพบกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์และยังต้องเจอศึกหนักในเดือนพฤศจิกายนกับเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งอาจกลายเป็นเดือนชี้ชะตาของอาร์เนอร์ สล็อตว่าจะพาทีมกลับมาลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้มันยากลำบากจริงๆพวกเขาแพ้รวด4นัดในพรีเมียร์ลีกและนั่นไม่ใช่การเริ่มต้นฤดูกาลอย่างที่คาดหวังไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากพวกเขาลงทุนมหาศาลในตลาดซื้อขายนักเตะและผลงานที่ยอดเยี่ยมในการคว้าตัวผู้เล่นตามที่พวกเขาต้องการมีคำถามมากมายเกี่ยวกับลิเวอร์พูลคำถามมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของอาร์เนอร์และสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือลิเวอร์พูลภายในสโมสรของพวกเขาผมอยากจะพูดถึงผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลเจ้าของทีมทุกคนในสโมสรต่างเชื่อมั่นในตัวของอาร์เนอร์ 100% พวกเขามั่นใจ 100% ว่าอาร์เนอร์คือผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดที่จะรับมือสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุดแน่นอนว่าฤดูกาลนี้เริ่มต้นได้ไม่ดีนักแต่ลิเวอร์พูลยังคงมีความเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะโอเคและผ่านไปได้ในที่สุดการประเมินทีมกับนักเตะใหม่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างการกลับมาสู่ทัศนคติแบบเดียวกับฤดูกาลที่แล้วต้องใช้เวลาแต่ภายในสโมสรลิเวอร์พูลนั้นต่างก็เชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์อย่างเต็มที่จริงๆมีการสื่อสารที่ดีมากๆในแต่ละวันระหว่างผู้บริหารบุคลากรทุกคนในสโมสรฝ่ายบริหารและอาร์เนอร์ไม่มีความกดดันไม่มีปัญหาไม่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่มีปัญหาระหว่างนักเตะกับอาร์เนอร์ดังนั้นทุกอย่างจึงอยู่ภายใต้การควบคุมของเขามันเป็นเรื่องของแท็กติกและสภาพจิตใจอย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่จนต้องคำนึงถึงอนาคตของเขาไม่มีปัญหานักเตะเชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์อย่างเต็มที่พวกเขาคอยช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดีและให้เวลาแก่เขา และแน่นอนว่าไม่ได้สร้างปัญหาใหญ่จากปัจจัยนี้เลย ฤดูกาลนี้นี่คือสถานการณ์ที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลยังคงรอคอยผลการแข่งขันที่แตกต่างออกไปโดยคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด เพราะแน่นอนว่าคุณไม่สามารถเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ธันวาคม มกราคม แล้วเจอกับผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ ซึ่งนั่นคงแย่มากจริงๆ ถ้าเป็นแบบนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ให้ได้เร็วที่สุด พวกเขารู้ดีอยู่แล้ว แต่พวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวอาร์เนอร์และทีมงานของพวกเขาอย่างเต็มที่ และไม่มีปัญหาใดๆระหว่างอาร์เนอร์กับนักเตะ เรื่องนี้สำคัญที่ต้องชี้แจง เราไม่ได้เชียร์เพราะมันง่าย เราเชียร์เพราะนี่คือสโมสรลิเวอร์พูล ผมเคยอยู่ในห้องแต่งตัวที่รู้สึกกดดันแบบนี้มาก่อน ผมรู้สึกถึงเสียงเชียร์ ความสงสัยที่เราแฟนบอลมีและพาดหัวข่าวต่างๆ แต่คุณก็รู้ถึงพลังจากคนที่เชียร์ด้วยเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่ช่วยให้ทีมผ่านพ้นไปได้ในที่สุด และใช่ตอนนี้สถานการณ์อาจจะดูไม่ดีนัก แต่นั่นแหละคือช่วงเวลาที่ทีมต้องการแฟนบอลของตัวเองมากที่สุด #YNWA #LFC ไรอันบาเบลอดีตนักเตะลิเวอร์พูลโพสต์ข้อความเรียกร้องให้แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกออกมาสนับสนุนทีมรักของพวกเขาต่อไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ